ครับนักเรียนครับวันนี้นะครับพูดจาภาษาครูเอกนะครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับก็เราจะมาทบทวนนะครับในเรื่องของเอ่อ present simple tense นะครับนะครับ present simple tense นะครับ present simple tense คืออะไรนะครับก็นักเรียน ครูจะให้ร้องเพลงกันไปเกือบทุกคนแล้วนะครับทุกคนก็จะร้องได้นะครับ present simple tense ก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่ป .สี่ เลยนะครับพี่ป .ห้า ป .หก ก็น่าจะร้องได้กันแล้วนะครับน้องป .สี่ ก็เริ่มที่จะร้องได้แล้วนะครับ present simple tense นะครับ ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่า present simple tense เนี่ยใช้กับเหตุการณ์นะครับ ที่เป็น ปัจจุบันนะครับ อันดับแรกนะครับใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันครับ ปัจจุบันนะครับต่อไปนะครับ present simple tense นะครับใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริง เป็นความจริงนะครับก็คือเกิดขึ้นจริงยกตัวอย่างเช่นนะครับดวงอาทิตย์นะครับขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของบุคคลนั้นๆนะครับผมสีอะไรนะครับตาสีอะไรนะครับส่วนสูงเท่าไรอะไรแบบนี้นะครับต่อไปครับข้อที่สามครับ Present simple tense นะครับใช้กับเหตุการณ์ที่เป็น กิจวัตรครับ หรือนิสัยนั่นเอง นิสัยนะครับอย่างเช่นว่าเรามักจะตื่นเช้าเรามักจะตื่นสายนะครับเราเคยไปที่จังหวัดสงขลาบ่อยๆนะครับหรือว่าเราชอบที่จะ ไปเดินที่บิ๊กซีนะครับหรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่เราใช้คำว่าไม่เคยนะครับไม่เคยก็ถือว่าเป็นนิสัยอย่างหนึ่งคือไม่เคยทำเลยอย่างเช่นไม่เคยไปทะเลเลยนะครับไม่เคยนั่งเครื่องบินสักครั้งหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนิสัยอย่างหนึ่งได้นะครับอ่ะ ต่อไปก็มาดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้าง โครงสร้างนะครับของ present นะครับ simple tense นะครับ นะครับโครงสร้างนะครับใน ในหัวข้อนี้นะครับครูจะยกตัวอย่างเอ่อเกี่ยวกับในเรื่องของ ประโยคบอกเล่านะครับเพื่อให้นักเรียนทุกคนเข้าใจเป็นพื้นฐานไว้ก่อนนะครับในอนาคตก็เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปนะครับ present simple tense นะครับโครงสร้างก็คือประธานครับประธาน subject นะครับ subject นะครับบวกครับ verb ครับ Verb หรือคำกริยานั่นเองนะครับ แต่คำกริยานั้นนะครับ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์นะครับ ต้องมีการเติม s หรือ es เข้าไปนะครับอ่าลืมตัว s นะครับ s หรือ es เข้าไปนะครับ ถึงจะตามด้วยกรรม นะครับ นะครับ ส่วนในเรื่องของการเติม s es นะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายลงไปให้ละเอียดยิ่งขึ้นในคลิปต่อไปนะครับ ก็นักเรียนก็เตรียมตัวในเรื่องของการร้องเพลงนะครับ กฎการเติม s es รอไว้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ วันนี้ก็จะสรุปง่ายๆก็คือว่า present simple tense นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่ปัจจุบันนะครับ เป็นปัจจุบันนะครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นนิสัยนะครับ โครงสร้างก็อย่างที่ครูได้เขียนลงไว้ข้างล่างนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้ทบทวนเพิ่มเติมอีกในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบการทบทวนเป็นเท่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ฝึกร้องเพลงบ่อยๆนะครับ สม่ำเสมอนะครับครูคิดว่าเพลงเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับทำให้เราสนุกสนานแล้วก็จำได้ มั่นคงแล้วก็ทนทานทนนานนะครับ โอ้ ลิ้นพันกันไปหมดเลยครับอ่ะนะครับ วันนี้ขอจบ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ